วันนี้คูเตอร์พี่นิลุยไม่ได้มานะครับเตรียมงานของวันพรุ่งนี้นะครับวันวาเลนไทน์นะครับเราแบ่งการทำงานนะครับ
พอไปนี่ห้องรับกันรับพวกนี้เลยว่ารับงานผ่านด่านเลย
ครับผม
เราเราแกะอีกประมาณอีกสักยี่สิบเพลงพอ
ครับต้องต้องบอกนางเอกก่อนว่าอย่ารับข้ามจังหวัดสงสาร
เปลี่ยนชุดเอารถเขาอยู่ไก่มันบ่ เอามาถือได้แหละ
ไม่ถือ
ชุดใหม่อยู่ในไปเอากระต้อมน้อยชุดใหม่อยู่ในรถ
อันนี้มาฟัง
ไม่ถือยี่สิบเลย
โอเค
ไม่ได้ต่อ
โอเคโอเค
มันต้นกระเจ้าไว้
เปลี่ยนมันต้น
กินยาได้เลยนะ
เขาให้กินตามนั้นนะเขาเขียนมาให้ แล้วก็หยุดพักผ่อน
ครับ
นะ
เอากระต้อมน้อยก็ได้
ให้มันดีก่อนนะ
จ้า
โอเคเนาะ เป็นห่วง กูหน้าซีดเลยเรียนแต่
แต่อันนี้ไม่ให้กินต่อเนื่อง แล้วงานคืนนี้เดินทางไปยโสปลอดภัยนะครับขอบพระคุณครับ รอมืดมือ เอาเรา นั่งฝั่งโน้น มันเหมือนมันลดปวดอักเสบด้วยอันนี้ทา
ไม่ใช่อันเนี้ยมันมีเม็ดเดียว กินได้ กินได้เลยถ้าดีขึ้นก็ไม่ต้องซื้อแต่ถ้าไม่ดีก็ใส่
ไม่คือหมาย หมายความว่าอันนี้เป็นยาทา
ไม่ใช่ยากินเนี่ย
เฮ้ย
ยาทาคือ ยาทาคือนี่ ทาบาง
อ๋อ อันนี้กินได้เลยป่ะเนี่ย
ๆกิน เขากินตอนไหนเขาเขียนมา
เย็นกินได้เลย
มีเม็ดเดียว บอกเม็ดเดียวอยู่ แต่ถ้าไม่ไม่นั่นก็ต้องไปซื้อเที่ยวนึง
แต่เรามีตัวอย่างไหม
ก็เก็บกล่องไว้ถ่ายรูปไว้ก็ได้เก็บกล่องไว้ก็ได้
ใครแต่งหน้าทำผมให้ครับวันนี้นางเอกนางเอกแต่งหน้าให้ครับ วันนี้น้องเบนบอกว่าจะมีมุกใหม่ที่พกพามาให้ทุกท่านได้ชม
เราต้องไปทำผมให้ก่อนนะเดี๋ยวแต่งให้ ไม่เคยทำผม
อันนี้ที่ยโสมีปะฝากซื้อมา
ร้านขายยา
มันมีเม็ดเดียว
มีเม็ดเดียว
มันต้องมีแหละ
ครับผม
หาเพื่อนนั่งกลับด้วยสิวันเนี้ย หาเพื่อนนั่งกลับด้วยจะได้ไม่ง่วง หรือว่ามีเพื่อนอยู่แล้ว
ไม่มีใครมา
เอารถมาไม่มีแผนนะเนี่ย กูว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่ง
ไม่มีหรอกป้า
โอ้โห
ไม่มี น้องเบนบอกไม่มี
ไม่มีพรุ่งนี้ไปเลย เอากลับได้ปะ
เออ ช่วงนี้เงินเงินเก็บหมด โอ๊ย
อันนี้เอาให้ผม
วันนี้ไม่มีพรุ่งนี้ไม่แน่
พรุ่งนี้ก็ไม่มีพรุ่งนี้ก็ไม่มี อ่า ก็ออกมาฝั่งนี้ไง
อืมไปแล้วลืมกระเป๋านั่นมา
ซื้อทักมาเถอะนะ
ซื้อกลุ่มปิด
เขาซื้อ เสื้อ
ใครกินปลาร้าทอดแล้วบ้างคะ
เน็ตคอยจะหายตัดตัดพอนั่งตรงนี้เน็ตเน็ตจะหายเน็ตจะหลุดจะเข้า
เหรอ อ่าเดี๋ยวรออนุมัติก่อนนะคะทุกคน
ใครเข้ากลุ่มปิด วันนี้นะครับของงานวันวาเลนไทน์พรุ่งนี้วันนี้ได้ชมฟรีแล้วพรุ่งนี้ได้ชมอีกใช่เป็นการแถมวันนี้ให้เลยบัตรไปหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทพรุ่งนี้นะครับวาเลนไทน์คุณเต้ยพี่นิลุยแล้วก็แดนเซอร์ของเราเราแบ่งเวลากันเพราะว่าถ้าจะมาหมดเลยก็ไม่มีคนเตรียมทางนู้นตอนนี้มีคนเตรียมงานที่ยโสนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันครับวันนี้เราอยู่ที่กำแพงเพชรครับ
เป็นการแถมอืม อืม
น้องสาวน้องผู้อีสานวันผู้อีสานน่ารักดีค่ะ
อ่า
คือให้ผมเว้า ได้ซ้ำนี่แหละครับผม
กระเป๋าดิ
ก็เว้าอยู่
ฮัดเบาตัว
เว้าที่
บอกหลายๆบอกดูดู
อย่ามาแต่ง
<laughs> อันนี้ติดอันนี้ตอนแรกไม่รู้แล้วว่าอะไร
อย่ามาแต่งเด้อ
อันนี้คือเราสอนเขา
เนี่ยเน็ตขาด
คอยสอนคอยสอนบอกว่าอย่ามาแต่งตอนแรกเนี่ยค่อยด่านางใช่ไหมเขาไม่ไม่ไม่ใช่ด่าไม่ใช่ด่าคือประมาณว่านางจะพูดแล้วคอยบอกว่าอย่ามาแต่ง
เน็ตมันขาด
มันก็งงว่าอะไรวะ อะไรวะ แล้วเราก็เลยอธิบายว่าประมาณนี้
เนี่ยการเชื่อมต่อทุกคนเน็ตมันก็ขาดหายนะครับ
แล้วบอกว่าประมาณนี้แล้วทีเนี้ย นางก็เลยจำเอาที่เราพูดคำว่าอย่ามาแต่งเออ
ครับ โอเคครับทุกคนครับ
เอาไหม
ผมขอลงก่อนนะครับ
อร่อยเอากินยาแล้วใช่ไหม
มันแบตหมดแล้วเดี๋ยวมันดับอีกอะ เดี๋ยวใช้เดี๋ยวผมแชร์นะครับเพราะเดี๋ยวใช้
ใช่ใช่เดี๋ยวใช้โทรศัพท์แพลไลท์
ใช้ระดับของนางเอกไลฟ์ตอนเนี้ยนั่งตรงเนี้ยมันจะขาดขาดหายไม่เหมือนบนเวที นั่นมันจะขาดหายนะครับยังไงทุกคนครับดูในไลฟ์นี้นะครับผมจะโพสต์ไลฟ์นี้ไว้นะครับ ลิงก์ด้านล่างนะครับของวันที่สี่พรุ่งนี้ครับวันวาเลนไทน์นะครับเราจัดนะครับที่ยโสจะเป็นกลุ่มปิดนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าพรุ่งนี้เป็นไงบ้างใคร